เลขธูปนะครับ วันนี้จะยกมือเลยนะครับเนาะเอา
เออเลขธูปนะครับครับ แปด
เป็นยังไงยังไหวอยู่คนหลายนะครับมือนั้นเป็นล้มออดหลอดโอ้ยมันห่อนเนาะก็เลยเป็นลมนะครับเนาะนั่นแหละเลขก็จะ คิดว่าเลขอ่ะมีแปดนะอาจารย์ให้ว่าเลขน่ะน่าจะมีแปดแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าปูขังไว้แล้วขังให้อยู่น้ำเมาเด้อปูจะขังหมองอื่นเด้เออจะขังออกเลยมีคนมาเหม็นว่าแม่นเล่าขังออกบอกพนักงานคือเหม็นอย่างสั่นเนาะบัดเนี่ย แต่ก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่างวดนี้เนี่ย ตอนเลขออกแล้วแล้วมันดังคักแล้วมันอันเนี่ยผมกับว่าขั้นขอปูเลยตอนแรกผมบอกขั้นขอให้เลขเขาผมด้วยซ้ำเพราะผมคิดว่าเขาคักหลายมันก็ซื้อบ่ได้มันก็บ่ค่อยมีประโยชน์หยังนะครับแต่บัดนี้พี่น้องก็เลยว่าเอ้าบ่ได้ซื้อก็สร้างให้เขาไว้ก่อนขอรถอาจารย์ผมก็เลยบ่นแล้วก็เลยไปบ่นปูแล้วมีร่างสังหรณ์แล้วว่าปูเอ้ยขอให้เขาเด้อตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจะขอให้แค่เขารูดวันนี้ผมก็เลยไปขอปูไหมแล้วว่าเอ้าเอา ซื้อได้บ่ได้ก็สร้างขอให้เขาไปก่อนเนาะเพื่อได้ประกาศบารมีปูนะครับปีนี้กับปีพญานาคปีของปูเลยนะปีมะโรงเป็นเลขของปู่ด้วยซ้ำปูจะแพงฤทธิ์อยู่แล้วผู้ใดว่ามีโชคกับไปตรงปูองค์ดำนะครับบอกซื้อนามสกุลบ้านเลขที่เราก็ขอเอานะครับเนาะขันอย่าบ่นกับบนเลยผลไม้เก้าย่างยังสี่ก็ได้หรือว่ามะขามหวานกับข้าวเหนียวฮ้อนๆที่ผมบ่นงวดก่อนนะครับเนาะกับถวายแล้วล่ะแล้วกินจนแย่แล้วล่ะนะครับ เออ กะก็เลยไปขอปูแล้วมีร่างสังหรณ์แล้วว่าแปดจะมาอยู่นะครับเนาะตอนแรกเนี่ยบ่ได้ขอจังสั้นนะ หลายคนก็ว่าอาจารย์ซื้อบ่ได้ก็สร้างดอกให้มันเข่าไปโลดอ่าอย่างน้อยก็ได้ซื้อลอตเตอรี่ผมก็เลยไปขอแล้วให้มานะครับเนาะเพราะว่า งวดนี้มาก่อนงวดหน้าจังว่ากันเพราะว่างวดหน้ามันจะดังมากคันงวดนี้เข่านี่งวดหน้าเนี่ย เขาสิย่านเลยย่านฮอดมือตายครับบัดเนี่ยนะอันเขางวดนี้งวดหน้านี่เจ้ามือสิย่านฮอดมือตายผมกล้าเว้าได้เลยนะครับเนาะ ต้องไปเยี่ยวป่ะ นะเปิดทางให้น้องหน่อยนะครับเด้อ กะอันเขางวดนี้ผมคิดว่าผมบอกปูว่าขอลางก่อนอย่าให้รุ่นตะบนหลาย รุ่นตะบนแหละไม่เหี่ยวมันตีหยอดแล้วครับมือนั้น อ่ะเอาล่างก่อนเลยคือยังงวดเก้าหนึ่งอ่ะล่างแปดหนึ่งเฮ้ไปก่อนเลยเนี่ยนี่คือว่าแปดหนึ่งดูแถวนี้ แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์สี่คู่อย่าตัดออกใครรูดได้รูดนะครับเนาะเออแล้วก็เลขธูปนะครับวันนี้จะยกมือเลยนะครับเนาะเอา
เออเลขธูปนะครับอ่าดูดูดีๆนะครับ เลขธูปปู่นะครับ
อ่ะให้ท้องตามแล้วครับเด้อ ผู้ข้างหลังเพิ่นสิว่าได้ยิน
เลขธูปปู่นะครับ แปด เก้า สาม
เนาะนี่ละเลขทูป
แปดเก้าสามนะครับเลขธูป
นั่นละเลขธูปนะครับแล้วเลขเขาจะมีอยู่สองชุดระหว่างธูปปูกับนี่
รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
ซึ่งงวดนี้ธูปปูน่ะ ผมบอกว่าตัวแรกอ่ะคันเลขจะมา มาตัวไหนเนี่ยขึ้นตัวแรกเลยปรากฏว่าขึ้นเลข
ย้ำนะครับ แปด
เลขตัวตัวตัวแรกเลยนะนะครับไม่เกือบลงกล้อง
เก้าสาม
นะครับก็ขึ้นตัวนั้นเลยผมห้องเกือบตายเมื่อนั้น
แปดเก้าสามนะครับ
แต่ตัวที่สองเนี่ยปูก็ให้ตรงกันงวดนี้เพราะว่า มันกะซื้อว่าอะไรคือเก่านะครับตัว ตัวคู่แรกนี่ เลขของในในหลวงเนี่ยผมปล่อยแต่มือแรกวันนี้เราไปเบิ่งคลิปผมปล่อยเลขนี้ไปเลยมือน่ะนะครับแต่ผมก็เศร้าเอานะครับผมก็บอกเรื่องอื่นไปเลย ในทูบนี่เขาสามารถไปตัดเลนได้แต่ว่ามันก็อันคือเก่าเลยพี่น้องเออแล้วก็เอารุ่นล้มก็เอารถเด้อส่วนไผว่ามีเลขซื้ออีหลีนี่ ผมซื้อรถมาใหม่นะผมเหมือนซื้อเลขผมได้ได้รถใหม่เลยผมอ่างจักหน่อยไปเนี่ย ว่าอย่างดอกรถมือสองดอกครับเอามาแก้น้ำนะครับเลขทะเบียนมาเจ็ดสามศูนย์หนึ่งเด้อหาบ่มีตัวซื้ออีหลีนะครับเนาะเออคิดยังบ่ออกกับซื้อเลขรถนี่แหละนะครับเนาะ เออเมื่อนั้นผมก็ถือเล่าเลขเจ็ดสามนะครับย้อนเลขรถนี่แหละนะครับ เอา ราคางวดนี้มีคนถึงรางวัลที่หนึ่งอยู่เพชรบุรีออกข่าวพร้อมนะครับคุณปอนะครับถูกรางวัลที่หนึ่งหกล้านบาทก็ดีใจอยู่ตอนแล้วเขาไปสัมภาษณ์แล้วแล้วก็ว่าถึงน้ำอาจารย์น๊อตตี้เออก็ดีใจอยู่ได้เพิ่นบอกถึงอยู่นะครับแล้วกับเจโบโคราชนะครับเจโบถึงเจ็ดล้านงวดนี้นะครับเนาะอ่า ถ้าไผได้เบิ่งไล่มือแล้วนั่งอยู่นี่เลยแล้วมาเหมา ลงท่านใจนะครับเป็นยังมันก็ถึงหลายทุนมันหลายครับพี่น้องอืมเอาถึงหาบาทที่บาทเก่าแล้วเนาะเออ นะครับทุนเพิ่นเพิ่นเล่นเพิ่นถือหลายนี่งวดเพิ่นมาถือเพิ่นกับเหมือนหลายเลยคันที่ถือเจ็ดล้านนี่มันต้องซื้อประมาณตัวละแปดหมื่นหมดเลย สองหมื่นสองหมื่นแต่ละเจ้าเนี่ยนะแต่ว่าเวลาบ่ถือนี่ก็หนาวคือกันเพราะว่าไปกลับบนล่างกันสามแสนกว่าบาทนะครับเป็นอย่างคือหูที่ผมก็เคยซื้อคือกัน แต่ว่าผมเหมือนว่าถือนะผมมีแต่เหมือน ในหลักการพนันครับเป็นการเสี่ยงดวงนะครับโปรดกะอย่าให้เจ้าของเดือดร้อนซื้อหยังก็เลยให้ดูกำลังทรัพย์ทุกอย่างมันอยู่ที่ดวงบ่แม่นว่าเลขผมเขาเลยที่ถือเห็นบ่นั่งอยู่เนี่ยผู้บางคนบ่คันถือน้ำผมก็มีหัวก็หูจักก็มี เห็นเขาดังงวดใดกูซื้อนะมาตายรถ งวดเมื่อกี้กูว่าซื้อเอาเก้าเจ็ดนี่ว่าสิออกว่าออกกันแล้วปะเนี่ยก็จะเปิดดวงให้นะครับเนาะเดี๋ยวจะพาไหวปูแล้วก็เปิดดวงให้ อยู่หันแม่เราถือ
อืม
เอ้ยเกือบล้านเราเลยให้หมื่นหนึ่ง
อืม
ลาม่าผมแปดสิบเก้าปีถูกล้านสี่นะครับงวดนี้อาม่าอาม่าเอาเงินใส่มือให้หาหมื่นนะครับ อันนี้แปดสิบเจ็ดป่ะโอ้ผู้เมื่อกี้ป่ะผู้ที่ให้หมื่นหนึ่งแปดสิบเจ็ดปีพี่น้อง อันนี้นางสาวอ่านมาอย่างไงคำพันธ์ กับสุริพรนะครับร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟอนุโมทนาบุญด้วยนะเออมีหลายคนอยู่ย้ายรัตดานางสีไว้ นายบุญมีนะครับแม่ผมอ่านตัวหนังสือบอก นะคุณแม่ผ่านนะครับหนึ่งพันบาท คณะลูกศิษย์จันทบุรีนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับแล้วก็ บริจาคทำบุญออนตี้ห้าร้อยครูสุริยงแม่ตังนะครับนางสาวชุติยานะเดี๋ยวผมไปอ่านอีกเอา อันนี้จาก อุสานะครับคุณอุสาร่วมทำบุญนะครับเนาะ ครับผมวะ อ่าคุณนงนุชร่วมทำบุญช่วยค่าน้ำค่าไฟสามพันบาทนะครับเนาะแล้วก็ลูกศิษย์ทุ่งคำสกลนะครับร่วมทำบุญหนึ่งพันสามร้อยบาทอ่ะอนุโมทนาสาธุน้ำกันครับ
สาธุ
กะมาแล้วเมื่อนี้กะช่วงสุดท้ายแล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนที่อยู่นี่นะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะขอให้มีโชคมีลาภน้ำกันเด้อเหมือนหนีเหมือนศีลเด้อ โอ้ส่งส่งต่อมาเลยป่ะครับ
ส่งมาเลย
หมื่นหนึ่งของคุณธีรชัย
โอ้โหมีแต่นะครับผู้โชคดี
นามสกุลยังเนี่ย ยิ้มเสือ
มีแต่ผู้โชคดีหลัก
ครับ คุณธีรชัยนะครับ
มีแต่ถูก
เยอะๆนะ
ร่วมทำบุญหนึ่งหมื่นบาทอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
มีแต่ถูกหลักแสน
ถือหลายบ่ครับคือได้เฮ็ดหลายแด่
สาธุเอา
อ๋อ
หาเงินแห้งนะเพิ่นให้เฮาถือก็บาทเลยเนาะ
เก้า สาธุอนุโมทนาบุญ อันเอามาน้ำน้องนะครับ อันนี้ก็คนแม่นะครับสามพันสี่พันกว่าบาทนะครับอนุโมทนาบุญด้วยเด้อ
มีแต่คนถูก
อาจารย์คะ
นางโชศรีนะครับอีกสองพันบาทนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ฝากไม่อยู่จ้า
ยังอ่ะ โอ้สาธุนะครับอนุโมทนาบุญน้ำเลยครับเด้อ อ่ะ มาเลยครับ
โอ้โหซองใหญ่เล้ย
โอ ซองหนา
อุ้ย เป็นตัวแทนสองหมื่นกว่าบาทครับพี่น้อง
สองหมื่นกว่าบาท
อยู่ต่างประเทศพี่แล้วถือหลายบ่ครับ สองแสนกว่าบาทอยู่ประเทศใดนะครับ อยู่ประเทศจีนไม่บัตรที่เนี่ยก็จีน
โอ้อยู่ประเทศจีน สองแสนกว่าบาท
<laughs> อ่ะมาครับ อ่ะขออนุญาตให้รูปไปเพื่อนเลยนะครับเด้อ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเด้อสาธุเอาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้สาธุครับ
อ่ะจับซอยกันนะพี่น้อง อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับพี่เด้อสาธุว่านายเอาสองล้านเด้อบัดนี้ อ่ะนะครับโอเคเนาะผู้ใดบ่คันได้ซ้อมท่านกับจังหวะจังยืนครับถือเลขเขาเก็บไว้ใส่นี่ก็ได้นะครับบ่ต้องเอามาให้อาจารย์ก็ได้เด้ออาจารย์ก็แจกฟรีถ้าถือหลายคือเพิ่นยังเอามาให้ถือห้าบาทสิบบาทบ่ต้องเอามาเด้อนะครับเราเก็บไว้ใส่ซะ ผู้ลางคนถือสามร้อยเอาให้อาจารย์สองร้อยมานะโอ้ยเก็บไว้ใส่ซะเด้อนะครับ เออ อ่าถือหลักล้านยังเอามาเด้ออ่ะ กะเดี๋ยวจะพาไหว้ปูเนาะบัดนี้เนาะบ่มีใครถามหยังแล้วเนาะ
อ้าว
เดี๋ยวไหว้ปูพร้อมกัน
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ